ลงทุนกับการเกษียณสำคัญไหมเราว่าสำคัญนะลูกหมูมองว่าเราเปิดประเด็นของเรื่องการเกษียณก่อนนะคะเราลืมไปว่าเราต้องใช้เงินด้วยหลังจากที่ไม่มีงานทำแล้วแต่จริงๆแล้วเราบอกว่ามันสำคัญกับทุกทุกคนนะคะย้ำนะคะสำคัญกับทุกๆคนเพราะว่าทุกคนต้องเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายนะคะฉะนั้นเรื่องการเกษียณก็เลยบอกว่าเป็นการเตรียมเสบียงไว้สำหรับที่ไม่มีรายได้เข้าเราจะต้องมีเงินจุนเจือไปตลอดที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะคะงั้นเราบอกว่าสำคัญไหมก็ขีดถูกเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ไม่ได้เร่งด่วนงั้นก็ฝากน้องๆไว้ว่าถ้าคุณคิดเร็วเช่นคิดตั้งแต่อายุ30นะคะใช้ชีวิตมาเรียนหนังสือเสร็จสัก20ทำงานสัก10ปีเริงร่าถูกไหมคะก็30พอดีเราเริ่มคิดว่าอ๋อเราต้องแก่แล้วนะเริ่มเก็บตั้งแต่อายุ30คุณมีเวลาเก็บถึง30ปีจนถึง60ถูกไหมคะแต่สำหรับพี่ลูกหมูอ่ะก็เป็นปุถุชนธรรมดานะคะที่เริงร่าเหมือนกันค่ะโอ้ใช้เงินเพลินเลยเงินหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆคิดได้ตอน45ตอนแรกคิดว่าตัวเองว่าสายนะคะแต่พอเราเรียนรู้ปุ๊บโอ้โหเราเพิ่มรายได้มากขึ้นลด